สิ่งที่เขาส่งมาคือนี่ครับคุณหมอครับ เครื่องป้องกันเอดส์ อุปกรณ์นวัตกรรมใหม่
มีอธิบายไหมครับว่าใช้ยังไงครับ
Global Sex Survey ปี 2003 นี่เองค่ะ พบว่าทั่วโลกนะคะ ความพึงพอใจของเรื่องบนเตียงเนี่ย73%แต่พี่ไทยเรากินขาดค่ะเพราะว่าคนไทยชนะมาตรฐานเนี่ยเรามีความพอใจในเรื่องบนเตียงถึง92%แต่ประเทศที่พอใจน้อยที่สุดเป็นประเทศรัสเซียค่ะ
ครับ
เหลือแค่เพียง59%เท่านั้นเองนะคะ แต่สงสัยว่ากลุ่มเป้าหมายจะเป็นผู้ชายค่ะ
ครับ
ถ้าลองไปสำรวจผู้หญิงบ้างตัวเลขน่าจะกลับกันนะคะ
โอ้เมืองไทย happy เรื่องบนเตียงถึง 92%
ถึง 92%
โอ้โห นะฮะผมนี่เป็นหนึ่งในผู้ที่มีอยู่ใน 92 ผม happy เรื่องของในลิฟต์แล้วก็บันไดเลื่อนมันแอร์เย็นสบายเวลาไปช้อปปิ้งนะ <laughs> นะครับเขาบอกผู้ชายส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับพอใจเรื่องบนเตียงก็จริงแต่บางส่วนนี่ ไม่พอใจกับขนาดที่ติดตัวมาจนกระทั่งต้องไปเสริมไปแต่งนะฮะไปศัลยกรรมโอ้โหเป็นเรื่องปัญหาจุกจิกกวนใจที่ตามมานะครับถึงแม้ปัญหาเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ของชายชาตรีแต่จะเป็นเรื่องประติ้วเดียวเมื่อมาพบกับคุณหมอจูตัวจริงคุณหมอสมบุญเหลืองวัฒนกิจนะครับศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะจากโรงพยาบาลรามาอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฉบับแรกนี้มาพร้อมสิ่งประดิษฐ์และวิธีการใช้เพื่อการป้องกันเอดส์ท่านส่งมานะคะ เขียนมาเล่าให้เราฟังว่าอยากให้ทางรายการพิจารณาว่าผมนี่เป็นโรคจิตหรือเปล่า เพราะว่ากังวลเรื่องการมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คือเรื่องเอดส์เนี่ยมากนะคะ เพราะว่าได้ทดลองจำลองกางเกงคิดขึ้นมาเองเลยนะคะ เพื่อจะป้องกันการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์
โอ้
ซึ่งจำเป็นจะต้องป้องกันกันขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ย
ครับนี่สิ่งที่เขาส่งมาคือนี่ครับคุณหมอครับ เครื่องป้องกันเอดส์ อุปกรณ์นวัตกรรมใหม่
ครับมีอธิบายไหมครับว่าใช้ยังไงครับ
เดี๋ยวขอโทษนะฮะถ้านี่คือเขาอุตส่าห์ลงทุนนะฮะตกแต่ง
เย็บเอง
เย็บเองกางเกงในเนี่ยนะฮะแล้ว position หรือวางตำแหน่งให้พอเหมาะพอเจาะกับตรงที่จุดยุทธศาสตร์ของเขาเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นเหมือนกับขอโทษนะครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นเหมือนกับ ถุงเท้าอ่ะแต่เขา
แล้วตัดปลายออก
ตัดปลายออกเพื่อที่จะได้ ปกป้องนะฮะตรงบริเวณโคน นะครับเมื่อเวลาสวมถุงยางเนี่ยมันจะได้คลุมจนถึงบริเวณโคน นะฮะแล้วก็ protect โดยใยผ้าอีกทีหนึ่ง
คือความกังวลของท่านก็คือว่ามันยังไงสวมก็ไม่ถึงตรงโคนแต่ถ้าเกิดมีแผลหรือมีอะไรในส่วน
ถูกต้อง
ครับ
ที่เลยจากส่วนของถุงยางแล้วอาจจะเกิดการติดเชื้อได้ก็เลยทำออกแบบให้มันมีการป้องกันต่อจาก
ฮะ นี่เขาเรียกว่า double
ถุงยางขึ้นไปอีก
อืมครับครับ
protection นะ ฮะ
มันกังวลเกินไปหรือเปล่า
ครับ
over worry
คือคำถามของท่านผู้เขียนมาท่านนี้นะฮะ
ครับ
คือถามว่าแกเป็นโรคจิตหรือเปล่าเป็นโรคจิตหรือเปล่า
เขาเป็นโรคจิตหรือเปล่า
ค่ะ
ผมว่าก็คงไม่ได้เป็นโรคจิตเพราะว่าผู้ชายทุกคนหรือผู้หญิงทุกคนเนี่ยกลัวโรคเอดส์ นะฮะ
รักตัวเอง
รักตัวเองก็ธรรมชาติทุกคนก็ต้องหาวิธีที่จะป้องกันการเกิดโรคเอดส์
ครับ ครับ
การติดต่อโรคเอดส์นะอย่างแรกสุดก็คืออย่ามีเพศสัมพันธ์แบบสัมสอน
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ แล้วก็จะใช้วิธีป้องกันเนี่ยโดยทั่วไปเราก็แนะนำให้ใช้ถุงยางอนามัยนะฮะ
ครับ
ในกรณีที่ ใส่ถุงยางแล้วเนี่ยยังกลัวว่าสารคัดหลั่งจากช่องคลอดเนี่ยจะรั่วออกมาเปื้อนตรงบริเวณโคนตรงหัวเหน่าขององคชาตตรงบริเวณส่วนนั้นเนี่ยผิวหนังค่อนข้างหนาแล้วก็ไม่ค่อยจะมีแผล
ครับ
โอกาสที่จะติดเชื้อจากสารคัดหลั่งตรงนั้นต่ำมาก
ค่ะ
น้อยมาก
ต่ำมากๆในกรณีที่มีสิวอะไรบังเอิญมีสิวเสวอะไรตรงนั้นเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ถามว่าจำเป็นต้องใช้แบบนี้หรือเปล่าก็อาจจะหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงนั้นก็ได้นะฮะแล้วโดยทั่วไปถ้าคุณฮาสังเกตเนี่ยถุงยางอนามัยเนี่ยพอเราดึงมาถึงส่วนปลายเนี่ยตรงส่วนโคนมันจะนูนหนาขึ้นเห็นไหมสารคัดหลั่งมันก็จะป้องกันไปในตัวด้วย
ใช่ อ๋อ
ค่ะ
นะฮะ
เขาทำมาเนี่ยปกป้องได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดจะ
ครับ ถ้าจะใช้วิธีนี้อาจจะมีปัญหาในบางรายในรายที่อายุมากพอสมควรเนี่ยพอจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ย วันนี้ลืมใส่กางเกงตัวนี้มาเนี่ยมันทำไม่ได้เลยนะฮะมันจะวิตกกังวล
กังวลนะ
โรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศจะยิ่งรุนแรงขึ้น
อ๋อ
หรือว่าพอมีอารมณ์ปั๊บเนี่ย เอากางเกงในจากรถมาก่อนนะมาเปลี่ยนใส่กางเกงในตัวนี้มันหมดมูดไปหมดอะนะฮะเป็นไปได้
บังเอิญถ้าเกิดบังเอิญตรงหัวเหนา
ตรงหัวเหน่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
หรือตรงโคนมันมีแผลจริงๆข้อแนะนำคือจริงๆควรจะงดเว้นซึ่งก็ไม่ได้ใช้เวลานานดีกว่าปลอดภัยกว่าเพราะจริงๆถึงใส่อย่างนี้ก็อาจจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ก็อาจจะใช่เพราะว่าสารคัดหลั่งมันก็สามารถซึมเข้ามาส่วนนี้ได้ถูกไหมฮะ
ไม่สามารถป้องกันได้ใช่ไหมคะ ค่ะ
อ๋อ
และแม้ว่าโอกาสมันน้อยนะฮะ
ทีนี้สมมุติไม่เป็นแผลเป็นภาวะปกติไม่ได้มีแผลไม่ได้มีอะไรเลย
ครับ
การสวมถุงยางอย่างที่แนะนำอย่างถูกต้องตามวิธีเนี่ยจริงๆเพียงพอไหมคะกับการป้องกัน
โดยทั่วไปเพียงพอครับถุงยางที่ผ่านอย.อนุมัติจากองค์การอาหารและยาของเราเนี่ยก็จะมีมาตรฐานที่เพียงพอที่จะพิสูจน์แล้วว่าความเหนียวอะไรถูกต้องนะฮะ นะครับไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ